ไทยประกันชีวิต นมข้นหวานและนมข้นจืดตราพาเลท ช่วงจำอวดหน้าม่านสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
ช่วงนี้นะครับสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิต
ช่วงจำอวดหน้าม่านพบกับสามช่าปะทะสามน้ากันต่อครับ
สนุกไอ้คนตีระนาดมันไปกินอะไรมาวะเนี่ย
ไปมา
สนุกอยู่คนเดียว
ใจเย็นๆดิคนก็ไม่ดูลิเกดิ
มันตีระนาดหวานมากเลยอ่ะ
ถ้าไม่ยอมเอ้ยจะปาม เอ้ยจะปามแม่คนดี ให้เป็นเมีย ในวันนี้ มาสิมา เฮ้ย หยุด
เฮ้ย
นั่งทำไมนั่งทำไม
รู้จะเข้าเรื่องแล้ว
นั่งทำไมแล้วไปช่วยเขา
ไม่ให้หยุดให้หยุดให้หยุดเฉย
ไม่ได้เลยว่ามันต้องมีพระเอก
มันมาช่วยแล้วเป็นนางเอก
ต้องมีพระเอกเข้าไปช่วยแล้วสู้กัน
เอาพวงมาแล้วพวงมา เอออย่างงี้
เฮ้ย เดี๋ยวรูปร่าง
ไปสู้เขาก็ต้องเอาดาบแล้วกลับทำไมเนาะ
แต่งตัวเหมือนนางงาม
เฮ้ย
ช่วยข้าด้วยข้าโดนปั้ม
ทหาร
เฮ้ยทหาร
มึงอยู่เวียงวังอะไรอ่ะปล่อยให้ตัวอะไรเลื้อยเข้ามาเนี่ย ทหาร
ทหาร
เท่งเท่งทหาร
ทหารนะ
ทหาร
ทหารคู่พระไทย
เออ
เป็นทหาร
เออ
เป็นทหารด้วย
มาดิ
ของตัวโกง
เดี๋ยว
ทำไม
เออเนี่ย เล่นลิเกต้องให้ครบดิ โอ้นี่มึงลิเกหรือวอตำรวจเนี่ย
ไอตัวนี้สันดานดีว่ะ
ลักษณะเขาจะชอบ
อ่ะปั้มกันแล้วทางนี้มาช่วย
ช่วยด้วยค่ะพี่ช่วยฉันด้วย
เดี๋ยวเรา
ช่วยฉันด้วย
แล้ว ก็เกิดการ
เฮ้ยเฮ้ย
ลิเกหรือหมอลำช่วยด้วย
เฮ้ยหยุด
มึงกับทหารกู
ฮะ
ทหารนี่
อ๋อทหาร
เป็นคู่ใจนี่
เราอยู่ฝั่งไหน
อยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นโจ๊ก
คือมันอย่างนี้ลิเกเนี่ยมันต้องมีพระเอกแล้วก็มีโจ๊กนี่เป็นโจ๊กติดตามพระเอกมาช่วยเหลือ
นี่เป็นโจ๊กนี่ข้าวต้ม
ไม่เกี่ยวกับโจ๊กข้าวต้ม
คนละอย่างกัน
โจ๊กลิเกเฮ้ยเจอกันไม่ร้องไม่อะไรกันเลย
พระเอกร้องก่อนพระเอกร้อง
ช่วยด้วย
ไอ้โจรใจชั่ว
เนี่ยโจร
มาทำเป็นมัวผู้หญิง นึกอยากจะรักแอบแย่งชิง เอ็งมัวผู้หญิง ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยมึงเป็นใคร เนี่ยกูไม่ฆ่ามึงแล้วกูสงสาร
โอ้โหเล่นลิเกก็หวานตีละนาดก็หวาน
ไม่เขาลิเกลำอ่ะมีลิเกร้องไหม
เขาต้องลำตัวโกงก็ต้องออกค่าตัวโกงให้ชัดเจน
ลิเกลำ
เขาลิเกลำเขาลิเกลำ
เดี๋ยวเจอลูก
นี่ลิเกร้องลิเกร้องลิเกลำ
เดี๋ยวส่งให้
เออ
ส่งให้
เอาลิเกร้อง
เนี่ยเกิดมาเพิ่งเคยเห็นลิเกลำเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใช่
เอาร้อง
ให้ปล่อยผู้หญิง เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวตายเป็นผีรู้ไหม
นางนี้เป็นใคร
โตจงจำไว้จะสิ
เฮ้ยยัง
เรียกตายแล้ว
ก่อนเราไม่ดูมีดเลยอ่ะ
เดินล่อนไปล่อนมา
ไม่แล้วพระเอกมันก็ตายง่ายเกิน อะไรโดนนี่โดนหน่อยไม่ได้
แล้วเจ้าชายกบว่าตายกลายเป็นกบ
เดินไปหาดาบ
เจร องค์เจ้าชายทิเบต
โอ้โห
เทลานี่ไอ้โจรชั่วมันมาบุกเมืองแย่งผู้หญิงไป
ใช่แล้ว
เจ้าจงนำสารนี้ไปบอกกำลังเสริมเพื่อที่จะเอามันไปฆ่าประหารชีวิตซะ
ฆ่าประหารฉันก็ประหาร
นี่มันเจรจาแล้วมันเล่าเรื่องเลยฮะ
เรามีตั้งสองคนนี่ก็มีคนเดียวสู้ไม่ได้เหรอ
พระองค์ท่านควรจะทำยังไงดีกับไอ้โจรนี่ไม่อยากค่ะ
ทรงพระฆ่ามัน
ผมกรุณาเบาเรื่องราชาศัพท์นิดนึง
ช่วยข้า
ใจแค่ผู้หญิงคนเดียวเราจะมาลบลาฆ่าฟันกันทำไมวะ
นี่เขาจะเป็นองค์หญิงของฉัน
ถูกต้องแล้ว
พระคู่มั่น
เจ้าจะเอาไปทำเมียเยี่ยงใดหรือ
มันเล่นบางระจันหรือเล่น
ไปมามันจะผมพ่อมากแล้วเนี่ยเหรอ
จัดการมันซะทิศโส
ทิศโส
ขุนหรือเปล่าเป็นขุนมา
ถ้าไม่
เจ้าชื่อทิเบตลูกน้องชื่อทิโส
ช่วยข้าด้วย
ถ้าไม่ส่งมาอย่าหาว่าข้าไร้ความเกรงใจ
และแล้วการต่อสู้ก็เกิดขึ้น
เป็นไปไม่ได้ที่จะส่ง
ลองดูสิครับว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้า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 เฮ้ย
อะไร กับทหารคู่บาไทยเกิดการต่อสู้กัน
เฮ้ยครับเดี๋ยว อะไร
ดาบกระทบ
อ๋อเสียงดาบ
เสียงดาบ
ลิเกคือลิเกซาวแท็ก
มีเอฟเฟกต์ด้วย
เสียงจากกล้องอยู่ในหู
อ้าว
เสียงดาบกระทบกันก็ต้องมีเสียง
ไม่ต้องเงียบเลยแล้วฟังลิเกซาวแท็ก
เดี๋ยวกองคอนิดนึง
นี่
เนี่ยความจริงมึงไม่จะบอกมันหรอก
การต่อสู้ โอ้โห ดาบกระทบดาบ ดาบกระทบดาบอีก เข้ารบรันกัน
รัวรัวรัวหนักเลย
รัวรัว
โอ้ยยังอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยครับเฮ้ยจ้าจ้าครับ ครับครับ
ไม่ได้สู้เลย
มันน่าจะสมน้ำหน้ามากกว่าไหมเนี่ย พวงกำลังไม่เคยดูปลายดาบเลย
เขาให้ไม่สู้
พอแล้ว
พระราชาตายแล้วตายอีก
ตายแล้วตายแล้วเอาเล่นกันเองเล่นกันเอง
เอา
ไปกลับแล้วจะไปแล้วเนี่ย
จะไปไหน
ไปสุรินทร์
ไปงานเหรอมีงานเหรอ
มีงานต่อ เทปหรือสองเทปเนี่ย สองเทปเหรอทำไมมันจ่ายมาเทปเดียววะ
เดี๋ยวคุยให้
คุยเลยคุยเลยคุยเลย สองเทปสองเทปเทปเทปนึงเลย
วันนี้แก๊งสามช่า
ของกรมแรงงานเลย
ไม่ จริงๆอ่ะอันนี้เฉพาะที่อันนี้มันตัดได้3เทป
สามเทปก็สามเทปไง
แต่ว่าจ่ายเทปเดียวไง
ไม่ได้เลยฟ้องกรมแรงงานสวัสดิความ
ฟ้องได้ยังไงคุณมาอาศัยรายการเขาอัด
ไม่ใช่ผมจะฟ้องความมั่นคงของมนุษย์ด้วยตำรวจมาด้วยนะ เป็นหลักฐานพิสูจน์หลักฐานนะครับสามเทปก็จ่ายสามเทปไม่จ่ายเทปเดียวจ่ายไม่ได้บ้าหรือไง
เพราะคนตรง
มีปัญหาอยู่คนเดียวเลย
คุณปัญญาดูอยู่
อะไรนะ
พี่ปัญญาดีครับพี่ตา
สวัสดีครับโอ้เทปเดียวก็เทปเดียวไม่เป็นไรครับ
ง่ายดีนะ
ไปฟ้องตำรวจไหม
ตำรวจนะ
ไม่รู้ว่าเขายืนดูอยู่ดิ
ยังไม่พูด
อันนี้คือการแสดง
วันนี้อ่ะสามช่า
ปัญญาไหนปัญญาที่จัดรายการวิทยุเหรอ
ไม่
ปัญญากตัญญูมั้ง
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่นิรันดร์กุล
คุณตา
คนที่ใส่
แว่นอะ
ใส่แว่นน่ะใส่แว่นใสๆอ่ะ
เคยเจอเขาเปล่า
เจอกันบ่อย
หมอโอ้หมอทรงผมมีคิดได้หมอทรงเหรอ
ยังนึกถึงได้เหรอ
วันนี้แก๊งของชาติมาเจอกับสามน้า
ครับ
ด้วยสามชาติเราเนี่ย
ปี
เดี๋ยวต่อแล้วสามน้าก็20 ปี
จะถึงเหรอ
วันนี้100 กว่าปีแล้ว
อะไรนะ
อายุเนี่ย
ไม่ใช่พูดถึงเราอยู่ด้วยกันมา
20 ปีถึงเปล่า
กว่าแล้ว
ไม่พวกเราอาจจะถึงแต่น้ำพวงนั่นแหละ
เอาไหม
โอ้ยฉันไม่ตายง่ายแล้ว
ทำไม
เมียยื่นคำขาดไว้บอกเนี่ยตะพวงแกอย่าตายนะถ้าแกตายแล้วก็ฉันจะฆ่าแก ใครจะกล้าตายก็มาฆ่าเอา
อันนี้เล่นในก่อนหน่อยไม่ใช่ยังไง เล่นไปยังเล่น
วันนี้ถือว่าสนุกสนานนะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะครับ ขอบคุณพี่หม่ำจ๊กมกคุณส้มใจสังฆาและคุณโหน่งชาชา
เลิกแล้วเลย ขยันจัง
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
อ่ะพวกเราก็ลากันตรงนี้เนาะ
ครับผมอาทิตย์หน้าค่อยมาว่ากันใหม่ครับผม อาทิตย์หน้ารายการดีๆอย่างนี้ครับผม
ต้องติดตาม
จบจากคุณพระช่วยปั๊บจ่ออยู่แล้วดิ
อะไรครับผมชิงช้า
ชิงช้าสวรรค์เดี๋ยวต้องรีบไปเดี๋ยวเจอกับส้มเดย์ชิงช้าสวรรค์ต่อแล้วกัน
ครับผมวันนี้คุณพระช่วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ